แต่กูเล่นถ้าไม่สำคัญเลยใช่ไหม ไม่ตายสิ
มา
กำลังไปเจ
แค่อยู่กลางเหรอ เล่นยากนะ
แกลกแกลก
แป้งเดินฟ้าฟ้า
ฮะ
แป้งเดินฟ้า
เจระวังเต้น ต้องไปเจ
เราสู้ได้สู้ได้สู้ได้ สู้ได้นี่
เออเอาเรื่องว่ะ ไม่เกี่ยวไม่ทัน
อะ
แม็กอยู่ไหน
เก็บเรียบร้อยแล้ว ไม่ให้หรอกแครี่ไร
เรียบร้อย
แก๊กไรแก๊กเขาไรเกิน อุ้ยติดกับหมอไรเลยแล้วนี่
เต้นไม่น่าโง่
ตายเรา
ตายโง่
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตาย
ยังโอมากันให้อยู่
โอมาทีโอยังอยู่
จอมมารโอมา
ก็โอมาแปลว่า ราชานี่หว่า
ราชา
มันคือภาษาอะไรวะโอมา
ภาษาญี่ปุ่นนะ
แปลว่าภาษาเหรอ
มันมาจากคำว่าโอซามะไง
อืม
อุ้ยเราได้อีกแล้วอ่ะเอ้ยมันเราไม่ได้เอ้ยได้ได้ได้
ได้ตัวเบอร์ เราได้ภาพ
ขั้นตูดจังวะ เกาตูดจังวะแล้วนี่
คือถ้าจะพูดตรงๆกับเติ้ลมันมีแค่คำว่าโอที่มาจากราชาแล้วก็มามาจากมาโอที่แปลว่าจอมมาร
โอเคไม่อยู่
เข้าใจไหม ไม่ใช่มาโอที่แปลว่าเวทมนต์
มาโห นั่นเมา
มาโอเนี่ย
เอาดิมีซีซีอย่างเดียวนี่เออ
บนสามนะบนสาม
โอมามีแต่ซีซี
ถ้าเล่นไฮยาเตะเติ้ลเนี่ย
ใช่
เติ้ลเอาไว้อยู่แล้วแหละกูว่า
ชิบหาย โอ้ช่วยเต้นเถอะโดนสามขนาดนี้
กำลังไปกำลังไป
เราไปไม่ได้ว่ะ
I'm coming for ya
เราอยู่ล่าง
โอ้ตาย
โอ้โอ้โห
โดนติอิลูเมีย
โอ๊บเอาเพนเอาเพนโอ๊บ ไม่ตาย
ไปไหนแล้ววะ
อูเจดิเตอร์
มันไปไหนเมื่อกี้
โดนสามตัวมันวาร์ปกลับไปแล้ว
กูตีอยู่แล้วก็หายไปเลย
มันบิงไอ้เดี๋ยวแม็กเอาคาป้อม
โอ้ยนี่โดน ไม่รู้แล้วว่าตาย
อุ้ย
ไม่ไหว มาด่วน เอาไปโอ
กูตีเข้าไม่เข้าด้วยวะ โอ้แจ็คเติ้ล
มาลัด
เพนมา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 
สุดยอดสุดยอด เป็นหกวิถี
ใช่
ตายแน่
ที่หายเติ้ลโอ้โห
อะไรย้อยลงมาอีก
ตายเหรอ
อะไรมันย้อยลงมาอีกแล้วเมื่อกี้
สติ
มันไม่ทันว่ะ
มันไหน
แม่งเลยกูไม่ชอบเลย
แดกแดก
เห็นไหม ทำอะไรไม่ได้เลยใบด้วย ไม่โดนใบว่าติ
เป็นสภาพนี้เร็ว สกินเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเลยเพียงสีแดงอันติมองไม่เห็นเลย
ตีหกวิถี
ด้านล่าง
มันใช่เล่นสังสาระไทเติ้ลใช่ไหม
ด้านล่างสนุกจังเลยนะ คือสบายไอ้เพลงอะพอเลย สบาย
พูดไม่ออกเลยวะ
ถึงกูแน่ๆ
กลาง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 
กูรู้สึกได้
เดี๋ยวอย่าเข้า
ลูกเล่นมันเยอะจังวะ ตีกันนะไม่ต้องมีกันโดนนะ
มีไว้ต่อแล้วก็หนี ไหวไหมเจ
ไม่ไหว ตาย
กำลังไป เข้าไหมเจเข้าไหม
เราเข้าได้ตลอดนี่แต่ไม่มี
รอ เอาเราไปไปมี
โอ้โหเพนมาดูเนี่ยนั่นน่ะอิลูเมียจะตายแล้วนี่เดียว
อุ้ยมันอะไรอ่ะทำไมมันหมุนอ่ะเมื่อกี้
โอ้โหอิลูเมียไม่ตาย เออสวยแม็กแม็ก
เออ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 
เออเออเออเก็บสามโอ้โหสุดยอด
ชัดตะฟักอัพไอ้เหี้ย เฮ้ย กูโดนอะไรเนี่ย กูโดนอะไรวะเมื่อกี้กูกดอะไรไม่ได้เลย
หนีได้โดนดูดโดนดูดแก๊กดูด
ดูแลดูคอ
ดู
ดูด
ดูเลือดไงดูเลือด
พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้ มีแต่คำไม่ดีทั้งนั้นเลยขึ้นไปบนหัว
เจ จะรู้เลยนะอะไรอ่ะ
ไอ้พวกผีบาปเฮ้ยไอ้พวกบาปหา ไม่บริสุทธิ์อย่างกูเลย
มีแต่คำโอ้สุดๆทั้งนั้นเลยในหัวตอนนี้
ไอ้พวกบาปหาเอ้ย
อิลูเมียนี่ล้วงยากจัดเลยตอนนี้เล่นหัวจัดเลย
เราเข้ากลับมาเราเข้าไปไม่ได้
มันมีแก๊กด้วยแหละ
เมื่อกี้เราจะเข้ากดอันตีแล้วเข้าไปหามันไงแต่
โป๊กก็อยากเข้า
โดนอะไรก็ไม่รู้
ข้างหน้าสิไม่ต้องอ้อมไม่ก็รอจังหวะดูจังหวะด้วย
อย่าเข้าข้างหน้าไม่ต้องว้าร์ป
คัดคัดคัด
โอเคโอเค มันลาเขา หลักโอ้ไม่ได้วะ
อะไรนะ
ล้างเลย โอมาเครื่องซักผ้าต้องโชว์แล้ว
ทำไม่ได้เลย ได้
ไล
โอ้
ไล เจอโอมาไร อุ้ยดีนะเป็นต้อยไปก่อน เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ผมแข็ง
ระวังเพนด้วยนะ
โอ้ยหัวด้วย
ออกกันเวทอย่างนอก ไม่ได้ออกกันเวทออกกันเวทดีกว่า ยืนตรงโต๊ะมานี่แรกวักเลย
จะไม่เกิดอะไร
เต้นออกดาบม่วงได้
ได้ครับ
ดาบ ถึง damage จะหายไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรกันเพนไว้ก่อน
อืม
แม็กอยู่นี่ ระวังมันขึ้นบนนะ
โอ้มาไหนแล้วเมื่อกี้ขึ้นบนนะ
ป้อมบนไม่แตกเทียแต่ตีป้อมบน
แม็กมา
นี่แม็กมาไหนเรา
โอเค แตกไหม
ตายแล้วเราตาย
โอ้ย
ไม่แตกโอเค ถอยไหมเจ
เมื่อกี้โดนอะไรอ่ะ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
โดนเบรก
ตกหมดหลอดเลย
โดนเบรก
เป็นลงวิถีอ่ะ กูโดนวิชาอะไรเข้าไปวะ กูเดิน ดาราสวรรค์ระเบิดพิภพเหรอ
ใช่
เพลนตึง
จินละเซนเซ
ลำไม่ตึงขอโทษเด้อ
ไม่เราใจด้วย
แต่เราก็แจกเหมือนกัน
1-6เลยเรา
เรา15เลยอ่ะ
คงดีกว่าเรา
เมียติเมียติ
มันควรจะดีกว่าได้เหรอวะไอ้คนที่ควรคิวเยอะนะเว้ย
เออดีเติ้ล กะจะเปิดอันติแล้วเมื่อกี้
โอ้โห ตอนนี้ต้นสายเอาแล้วไม่เมาแล้ว ระวังนะ นี่ไงดีแล้ววาร์ปกลับก่อน
บอกแล้วเรากะจังหวะถูก
เรียบร้อยโดนดึง เฮ้ยสวยจัดสวยจัดสวยจัด สวยจัดสวยจัด
อุ้ยโดนเบรกไม่เรา
เพนมา
จบ
ที่โอ้โหเพนมา ต้องออกจริงๆแล้วล่ะเจ ไม่รู้จะเอาอะไรออกดีวะ
เฮ้ยช่วยด้วยเฮลมี
ไปเร็วอ่ะ
เออเออหนึ่งหนึ่งหนึ่งเออเออเอ้ยไม่แข็งสวยว่ะ
โอ้
เออ งัดไปหนึ่งที่แม็กมาเจ เออ
ตาแลนหนึ่งตาเลือกวัดเลยตานี่คือตึงจัดจัด
อ้าวไปนี่มาแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย ไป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 เล่นได้เล่นได้มันหลุดอยู่นะ
ถอยเลยถอยเลยโอ๊ค อีก10 วิได้ เอาบวก
โอ้โห ทีพีได้ทีพี
เอาดิเฮ้ยโอมาก็เก่งเหมือนกันมาเติ้ล
โอเคเห็นแล้วเรา
ปั่นเลือดขึ้นรัวๆเลย
ปั่นพร้อมกันเลย ระวังใครหายวะไวโอหาย
โอหาย
ที่ไหนวะ
ไม่กลัวหรอกไวโอ
อืม โอดันนะ
ตอนนี้แข่งมันก็จบนี่ มันกลัวเราด้วยนะมันกลัวเรามันกลัวเรามันกลัวเรา
เกือบตายด้วย
มันกลัวเรามันกลัวเรา
ตอนนี้ น่าจะได้สักสอง
ไม่กลับไปแล้วไม่มีเลือดแล้ว
ล้าน
กลับเลยกลับเลย
จริงๆฝั่งนู้นอยู่ตายห้านะจริงๆเราฆ่า เราเอาป้อมได้
ลองเพนะดิถอยเลยนะ
ไม่ถ้าเอาอันนี้ได้ก็ถอยเลย
ได้ป้อมได้ถอยเลย
ใช่
ถอยเลยถอยเลยเพนเกิดแล้วเพนเกิดแล้วอยู่นี่
ขอคลิปกองนี้ก่อน
แม็กเกิดแล้วด้วยถอยเลย
แม็กมามันเข้าไม่ได้มันไม่เข้ากันเลยละ
นั่นอะไรเดี๋ยว
มันเข้าเรายังแต่เจอกันข้างใน
นั่นไงมาแล้วลูกดี้มันมาแล้ว
มาสิ
โอ้ย
มาสิมาสิ มึงเล่น
โอ้โหลากเข้าไปในบ้านเลย
ล้อเล่น
เฮ้ยเมื่อกี้ทันว่ะดิทันว่ะ
ดีลากเข้าไปในบ้านเลย
เออ
ดีว้าวทันพอดีเลยเมื่อกี้อะไรวะ
อะไรวะนั่น
อะไรวะ
มันเกิดอะไรขึ้นวะ กูหวาดกลัวจริงๆเลยวะ
ประวัติตัวเพลง
<laughs> นี่โซนไหมโซนหน้าบ้าน
นั่นไงมันมาแล้ว
อุ้ยเกือบกูไอ้สัส
เป็นมา เป็นอยู่ด้วยนะ
เกทุกวิธี
เคนโดดยังเคนโดดยัง โดดแล้ว
แก๊กอยู่กับเราเราไม่ให้มันไปไหนแน่นอน
โอ้ย
เจอไฟ
เดี๋ยว
มันก็ไปตีคีปจัง ตอนเล่โอ๊กไม่ได้ไปไหน
ฮะ
ถอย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 
ต้นกลางนะ
โอ้ยโอ้ย
ต้นกลางนะ
เอาใครโดน
เราโดนล้างแล้ว
เราส่งวิ
ต้นกลางนะต้นกลางนะ
นั่นเลยนั่นเลย
ไปเลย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 ไม่
โอ้ยกูโดนดูดอีกแล้ว
เอาดิตันรัวๆเลยดิ พักไหมสวย อุ้ยโอมาโคตรเก่งอ่ะเติ้ล
โอเคโอเค
ชอบชอบชอบ
โอ้เหือเต็มหัว
มันเกิดมามันกดอันตีเลยเหรอ
สวย
เพนเกิด
โอ้
ชอบเติ้ลชอบโอมาว่ะโอมาเก่งจัดแบบปั่นแล้วเลือดขึ้นรัวๆเลย
ตั้งไปดิ
อืมมันใส่เข้ามาด้วยแหละไอ้ที่เป็นเขาควาย
จัดการเกมนี้ไม่ได้เลย
carry
มาหรอก
เราจัดการ carry อย่างเดียวเลยตอนเนี้ยเล่นแต่ carry
ดีแล้วนะสวย
เราตายเราตายอย่างเดียวเลย แค่นี้เบรกตายอย่าง
ชอบชอบ
กูตีเขาไม่เข้าเลยอ่ะ
เดียวเลย
นี่เล่นยากอะระยะอันนั้นมันไกลกว่าไอ้ลูเงียวมันไกลกว่า
ก็
แล้วแถมมีเพนอีก
กู เราว่าเราไม่เข้ากับตัวฟาร์มจริงๆอ่ะดิ
อันนี้ ใช่
กลับไปเล่น carry เหมือนเดิมดีกว่า
หาเล่นเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอที่ชอบที่ถนัด
อืม
ตอนท้าย